สวัสดีครับ อยู่กับช่องคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิเช่นเคยครับ วันนี้จะพาทุกๆท่านนะครับที่เป็น เอฟ ซี ของทางฟาร์มของเรา แล้วก็ผู้ที่สนใจเรื่องของการเพาะเห็ดฟาง วันนี้หลังจากที่เราทำการนึ่งโรงเรือนไปแล้ว เราจะพามาทำการหว่านเชื้อเห็ดฟางนะครับ ในรอบนี้เราก็จะใช้เป็นเชื้อเพชรพญาแลของเรา ก็เป็นเชื้อที่ทำมาจากแม่พันธุ์เนื้อเยื่อโดยตรงนะครับ โดยการใช้วุ้น พี ดี เอ ในการเลี้ยงเส้นใยนะครับ ก้อนนี้ก็หลังจากเดินเต็มประมาณ สาม วันเส้นใยก็กำลังสวย เดินเต็มก้นถุงเรียบร้อยแล้วนะ ก็วันนี้เดี๋ยวพามายีเชื้อแล้วก็หว่านเชื้อสองโรงเรือนนะ แล้วก็แกะออกมานะ สำรวจเช็คดีๆนะครับว่าก้อนไม่ควรมีราชนิดอื่นมาก่อกวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราเขียว ราขาว หรือราอะไรก็ตามนะครับ ก้อนก็ต้องผ่านการนึ่งอย่างสุกโดยทั่วก้อนนะครับ เพื่อคุณภาพของก้อนเชื้อนะครับ ด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศานะ ในการนึ่งก้อนของทางฟาร์มก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ในการนึ่งก้อนเชื้อเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะ เพื่อให้ได้เชื้อเห็ดฟางที่บริสุทธิ์แล้วก็ใช้ในการ
สวัสดีครับ
เพาะได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
สวัสดียามเช้าหลังจากนึ่งโรงเรือน
อ่ะเดี๋ยวพามา
เมื่อคืนเสร็จนะครับก็
เปิดโรงเรือนกันก่อนนะครับ
วันนี้จะพามาทำการเปิดระบายอากาศ แล้วก็ทำการหว่านเชื้อเห็ดฟางของเรา กับโรงที่สามที่สี่ครับ นี่ก็คือร่องรอยสงครามการนึ่งเมื่อคืนนะครับ นี่ เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยไปช่วงประมาณตีสี่นะครับ ตีสี่ก็นึ่งเสร็จสองโรงเรือน โรงที่สามก็นึ่งได้ที่ อ่า หกสิบ หกสิบถึงหกสิบสององศานะครับ ก็จบ ก็จบนะ โรงที่สี่ก็ได้อยู่ประมาณ อ่า หกสิบองศานะ ก็อยู่ประมาณนั้นนะครับ ใช้แก๊สไปสองถังนะครับ ถังสี่สิบแปดโล ถังสิบห้าโลเนี่ยครับ นึ่งได้สองโรงเรือน เดี๋ยวอันนี้ผมจะเปิดฝั่ง ฝั่งละประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันมีฝูงแม่ไก่เลี้ยงลูกอยู่ ก็จะ เดี๋ยวไก่เดินเข้าไป เดี๋ยวไก่ตายนะครับ <laughs> ก็เลย ไม่สามารถเปิดถึงพื้นดินได้ รูอากาศด้านข้างอะไรเราไม่ต้องเปิดนะครับ เพราะว่าเราต้องการอับอากาศเพื่อใช้ในการบ่มเส้นใยไปอีกสามวันถึงสี่วันก่อนการตัดใยนะครับ รอบนี้ผมก็จะทำแบบใจเย็นที่สุดเลยเพื่อให้ได้เห็ดออกมาดีที่สุดนะครับ อ่ะ มาเปิดอีกฝั่งนึง เดี๋ยวฝูงไก่นะครับ ฝูงไก่นะครับ เดินเดินอยู่หลังสแลน ถ้าใครมีไก่มีอะไรนะครับ ดูดีๆนะ อย่าไปเปิดถึงข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเขาจะพาลูกเข้าไป พาลูกเข้าไปเดี๋ยวน็อกอากาศ น็อกแก๊ส ม่องเท่งเลยนะครับ ผมก็จะเปิดแบบนี้นะ นี่คือโรงเรือนที่เรานึ่งมาเมื่อวานนะครับ ก็รื้อสแลนออก หนึ่งชั้นนะครับ ก็แสงสว่างเพิ่มขึ้นมานะ ปกติจะมืดทึบเลยนะครับ ทีนี้ก็มีแสงสลัวสลัวแล้วนะ เพราะว่าหลังคาเนี่ยนะครับ ใช้สแลนแค่ชั้นเดียว เพราะว่าโรง โรงเรือนนี้มันเป็นผ้าสองชั้นนะ เป็นผ้าสองชั้น มันมีผ้าเก่าด้วยที่ผมไม่ได้รื้อออกก็เลยทำให้ ทำให้ดูเนี่ยนะครับ ดูความทึบขึ้นมาอีกก็เลยสแลนชั้นเดียวก็พอนะครับ เดี๋ยวพาไปเปิดโรงสีอีกโรงหนึ่งครับ เชื้อผมก็ทำการย่อยไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เปิดโรงสีเพลงมีลิขสิทธิ์หรือเปล่า งานแต่ง เปิด เปิดเหมือนกันครับ ลมแรงเห็นไหมครับตอนเช้า พอลมมันแรงเราก็อบไม่ได้นะ เหมือนที่ผมบอกอะนะครับ ผมก็เลยอบตอนกลางคืนดีกว่า ถ้าตอนเช้าลมมันเป็นลักษณะแบบนี้มันก็ทำให้เราเกิดปัญหาได้ การกระทุ้งไอน้ำ ไอน้ำจะไปมา มา มา มาดันอยู่ฝั่งทิศตะวันตกหมดเลย เพราะว่าลมมันมาจากทางทิศตะวันออกนะครับ ก็จะทำให้โซนแผงทางทิศตะวันออกมันไม่โดน ไม่โดนไอน้ำ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหา เนี่ยพอเรานึ่งไปนะ ก็จะมีไอความร้อนยังอยู่นะ เพราะว่าโรงนี้ <coughs> อบเสร็จตอนแก๊สหายใจไม่ออกเลย ตีสี่นะครับ พวกลาที่เป็นลาบนชั้นก็จะน็อกไปนะครับ ก็จะน็อกก็จะสูบไปหมดเลย เนี่ยนะครับ เดี๋ยวพามาหว่านเชื้อครับ ต้องเปิดระบายอากาศแบบนี้ไปก่อนนะ สักประมาณให้เราเดินเข้าไปทำงานได้ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูชั้นเพาะข้างในครับ ตอนนี้ก็ทำการย่อยเชื้อเห็ดฟางใส่ถังนะครับ หนึ่งถังจะใช้กับ หนึ่งชั้นเพาะนะครับ ก็จะใช้อยู่ หก ก้อนต่อหนึ่งแผงนะครับ หนึ่งโรงเรือน ห้าคูณเก้า ของเรา นี่ก็คือแสงภายในโรงเรือนที่เหมาะสำหรับการเพาะเห็ด แล้วเห็ดดอกจะสวยนะครับ ก็คือให้มีความรำไรของแสงลงมากระทบประมาณนี้นะ อย่าให้มืดเกินไปนะครับ แบบนี้กำลังพอเหมาะเลยนะ ดูแสงจากหลังคากระทบลงมา แล้วดูแสงบนชั้นนะครับ เอาเท่านี้นะ แล้วเห็ดจะออกดีนะครับ เดี๋ยวพามาดูโรงเรือนที่สี่ที่เมื่อวานพาเดินดู <coughs> ดูลา ดูลาที่มันเกิดบนชั้นนะครับ ว่าเราอบไอน้ำไปแล้ว เป็นไงบ้าง อันดับแรกที่เรามาคือคางคกตายนะครับ เขียดตาย ตายอย่างเขียดเลยนะครับ ดู <laughs> ไม่เห็นเนาะ อ่ะ ในส่วนของลานะครับ ก็น็อกไป น็อกไปเรียบร้อยนะครับนะ ชั้น ชั้นแปลงก็สะอาดสะอ้านเลยนะ ถอดรองเท้าก่อน เนี่ย ชั้นแปลงก็ลาที่เห็นฟูๆเมื่อวานนะครับ ก็โดนน็อกไปเรียบร้อย เนี่ยนะครับ ลาโดนน็อกไปเรียบร้อย นี่ ลาร้อนลาอะไรก็ยุบไปเลยนะ เนี่ย นี่ก็คืออิทธิฤทธิ์ของการอบไอน้ำของเรา นะ โรงนี้ได้ <coughs> แค่ ห้าสิบหก องศาด้วยซ้ำนะ ก็พยายามเอาเห็ดให้ไวที่สุดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปหว่านเชื้อแล้วนะ หว่านเชื้อก็ไม่มีอะไรมากครับ เหมือนคลิปผ่านๆมา ทำง่ายๆ จับโรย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 ไปเลยนะครับ แล้วก็มารดน้ำทับอีกทีนึง พอให้เชื้อเขาติดหน้าชั้น พอให้เขาเดินได้นะ แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาโรยเชื้อกันนะครับ เดี๋ยวผมจะโรยให้ดูแค่หนึ่งชั้นเพาะนะ ก็โรยง่ายๆครับ ค่อยๆโรยไปให้หนึ่งถังของเราเต็มหนึ่งแผงนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการหว่านเชื้อเห็ดฟางของเรา เป็นที่เรียบร้อยสองโรงเรือนครับ ก็ เดี๋ยวเรามารดน้ำ ทับ เชื้อของเราเพื่อให้เดินกินวัสดุเพาะนะครับ ก็จะหลังจากรดน้ำก็จะ ปิดโรงเรือนอับอากาศนะครับ ผมจะเลี้ยงเส้นใยประมาณสามวันถึงสี่วันนะครับ เดี๋ยวดูสภาพอากาศอีกทีนึงและการเดินใหญ่ ครับ อ่าผมก็จะรดน้ำนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ผมก็จะรดน้ำแล้วก็ปิดโรงเรือนนะครับ รูระบายอากาศปิดให้หมด เดี๋ยวในช่วงของการ ตัดใยเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปที่ต่อจากโรงเรือนสามกับสี่นะครับ อาจจะมีหลังจากนี้อาจจะเป็นคลิปการขึ้นกากมันลงที่สอง ตรงนั้นเป็นขั้นๆไปนะครับ แต่ว่าคลิปของผมผมก็จะรันอยู่ในไฟล์ของวิดีโอนะครับ อยู่อ่า อยู่ ในโฟลเดอร์ของวิดีโอนะครับ ก็เข้าไปชมนะครับ ก็จะรันรันรัน เป็นปัจจุบันอยู่เสมอนะครับ ดูง่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คง ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ เรื่องของการขนกากมัน เข้าโรงเล็กของเราสองหลังนะครับ สำหรับสองโรงนี้ก็เจอกันอีกทีนึงวันตัดใยครับ สวัสดีครับ